โอ้ ไม่ได้หรอก ไม่น่าได้ต้องต้องงัดฝั่งนู้นอ่ะ มันต้องงัดฝั่งซ้าย ถ้าฝั่งนี้ไม่ได้หรอกล้มเลยแหละ โอ้ เรียบร้อยครับท่าสวยเลย สวัสดีครับผมเจอกันอีกคลิปครับวันนี้ก็อยู่ แถวท่าสว่าง เต็มกล่องเลยอ่ะ ดิน หน้าฝนด้วย สไลด์ออกข้างครับ เย้ย เดี๋ยวรถขุดมาดันให้ โอ้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถือกล้องเลยจมเลยดิ <laughs> โอ้ พอดีแอบแอบรถผมเมื่อกี้เลยนี่ พอดีผมแอบไปฝั่งซ้ายเมื่อกี้ แล้วรถดำ เขาแอบขวา <laughs> ครึ่งล้อเลย แต่ดีนะออกไม่มาแรง ไม่เป็นไรครับดินดินมันหน้าฝนอย่างนี้แหละ อ๋อตัวช่วยมาแล้วครับ เมื่อกี้ผมก็เดินไปเรียกแหละไปเรียกพี่แกมา <laughs> รถจากบุรีรัมย์ครับซานี่น่าจะเป็น เอส วาย สองร้อย ซี ครับ มาแล้วครับ โอ้ ตรงนี้คือเหยียบไม่ได้เลย ไหลทางตรงเนี้ย อันตรายครับ ต้องให้แมคโครมาเคลียร์ตรงนี้เลยนี่ โอ้สายแบกครับ พี่ใหญ่มาช่วยแล้วครับ โอ้ซานี่รุ่นใหญ่เลยครับ อ่ะ เอา โอ้ ไม่ได้หรอก ไม่น่าได้ต้องต้องงัดฝั่งนู้นอ่ะ มันต้องงัดฝั่งซ้าย ถ้าฝั่งนี้ไม่ได้หรอกล้มเลยแหละ ต้องต้องต้องงัดฝั่งซ้ายอ่ะ อ๋อ นี่ต้องต้องงัดฝั่งนี้ขึ้นเหรอพี่ เนี่ยงัดงัดงัดไอตัวท้ายตัวมุมตัวนี้ขึ้น งานเข้าเลยครับ ขุดขุดดินออกเลยไหมล่ะ ขุดดินออกเลยนะ ขุดขุดดินออกเลยนี่ ขุดดินออกเลย <laughs> ไม่ได้หรอก แต่ถ้าดำไม่น่าได้ดำนี่ล้มแน่นอนครับ มันยิ่งแต่ลงอ่ะ ยิ่งแต่ลงเลยอ่ะ ดินมัน อันนี้เกินหนืด อ๋อ ตาสวยเลย ต้องใช้สูตรนี้แหละถึงจะขึ้น เอา เอา โอ้ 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 แอบไม่ได้เลย <laughs> เอ้ย นี่แหละหน้าฝน หน้าฝนดินแบบนี้แหละ เคลียร์ทางก่อนครับ เนี่ยอะไรมันอันนั้นเกินดินมัน หน้าฝนอย่างนี้แหละ โอ้เป็น เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับนึกว่าแต่สองร้อย โอ้รุ่นใหญ่เลยครับ อ่ะจบครับ ไปเอาไปเทอย่างนี้เลยป่ะป๋า
ไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> อ่ะคอยมาเอาใหม่ครับ เอาไปดูที่บ่อกันครับ เอาชมกันต่อครับ ลุยแพ็คคู่เลยครับมีโกเบกับซานี่ครับ โกเบก็น่าจะเป็นของเซียรงครับ ซานี่น่าจะน่าจะมาจากบุรีรัมย์แต่ยังไม่รู้ว่าทีมงานอะไรครับ ลุยแพ็คคู่กันเลยครับ รถเยอะครับ ต่อคิวกันเป็นแถวเลย มีแผนจะ ลงอีกชั้นหนึ่งครับ ตราบาทอยู่ท่าสว่างครับ อยู่ท่าสว่างเมืองสุรินทร์ครับ เอาลุยครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็มครับ สายแบก โอ้ ลั่นลั่นครับลั่นลั่น โอ้ หมดแรงหมดแรงครับตั้งหลักใหม่ครับ เอาลุยครับ โอ้ โอ้ลั่นจัด ปาด